มันแห้ง
บ้าทางยิ้มแห้ง
ไก่กิน
วาสนา วาสนา <laughs> สบายดีวาสนา สบายดีป้าลุง
ใหญ่ลายอยู่
เอฟ ซี ทุกทุกท่าน
เอาเมื่อเดี๋ยว
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้ออยู่ไห้อยู่นาคือเก่าจุจ้าลูกจุจ้า
ป้าเอ้ย ป้าเอ้ยไปแล้วไปเด้อไปเด้อไปเอ้ลุงใจแล้วเนี่ย
จ้า
มันยังแรงไปอยู่ดิ
เอื้อยยังขั้นน่ะไปไปสิบาย
จะไปแล้วก่อนเห็นแล้วแล้วอ่ะ
สิบายเอื้อยบ่
เอาแล้วเอ้ยไปก่อปริญญาแล้ว
จุจ้า
ป้าเอ้ยป้าไปเด้อป้า
จุจ้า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 
ได้แล้วลุงแล้ว
เฮ้ยคนมานาจนเดะวันนี้เว้ยเดะกูเก่าวันนี้ เดะตับเป็ดวันนี้
ทะเลวันน้ำนางเนาะ
อีกเติมเติบบอกว่าเออเขาจะได้มาบัดนี้
บอกว่าเขาได้เล่นไป
แล้ว ยังยังคนอยู่
กะมามือมามือบ่มาแล้วบาดนี้
เออ
เมื่อยคือกันได้เฮาก็ได้
มันอยากมาได้กะยา อีหลานมันไม่มาอีหลานมาคนเขา
อุ้ม อุ้มวาสนานี่แหละเนาะบาด มื้อเช้านี่พอบุญมาส่งฮอดนี่
อืม
ปะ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 
นั่งได้น้ำ
ปะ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 
อืม
ไปหาหน่อไม้มาแกงว่ามีผักสะแงะแล้วบะ อี
เม็ดเม็ดตุ้ยแกงเด้
อ่ะอ่ามอยู่ป่าใส่เขียวใส่เขียวอ่าปลาลุงอยู่
หาหนมไม่ได้หาไม่มาเก่งเนาะ
อ่า อ่า
จะหาย
ไปหาไอ้หน่อไม้เองหน่อไม้ไผ่นี่หน่อไม้ใด
ไม่ไผ่ไม่คำเลยหาไม่ไรก็
อืม เห็นไหม
บ่ไรแล้วติ
มือไม่ไม่หาไม่ไรขยะ
หาไว้ไรมึงไปป้าลูกมึงมันยูนพอมันตกน้ำตายเด้อมึงก็ได้
เออแม่นแล้ว
มึงไม่ได้เบิ่งลูกมึงได้หา
โอ้อยู่น้ำพอตู้ไปเลย
ต่างอยู่น้ำเอื้อยมึงเด้อ
เอ้
ต่างกันนี่พอเนาะ
อยู่พุ่นนั้นมันบ่ไป
ย เจ๊
มีพอยังใครกลัวเลย
ถ้ามันไปพุ่นมันก็ไปของกูพุ่นแล้ว
เจ๊หน่อไม้อันพลอยนั่งซื้อมากกับหน่อไม้แฮมขึ้นต้ม <laughs> หาดไฟ
แค่
บ่แซ่บเนาะ
โอ้ยต้มกับหาดไฟ
ติมันก็
เตาน้อย
แล้วหายไปหายหายเขาก็ได้คมถูก
โอ้ยผมเนาะ
มันจืดแล้วอะ
คืนก็ต้มอีกว่าที่ว่าเช็ดเถอะร้องเพลงหน้าแล้วได้ร้องเพลงเนี่ยน้องวาสนา
เออลองเพลงไงประตูว่างว่ะเออ
หน้าแล้วแล้วว่าสิบอก
ยังอยู่ยังจะเข้างั้นอย่างนี้ค่ะ
ฟังบ่ มันจะเข่างั้นเข่ากลางเข่ากลาง
มีตู้ได้ได้ไปบุญจงเฮือแล้วบัดนี้เนาะวัดเกี่ยวเขาแล้วเนาะบัดเนาะ
ได้ไปเด้อเจ้าเขาเพลงมาให้ดีใจได้เจ้า
ทำสไปเนี่ย
เออไปตู้น้อยมีบ่เงินไปเนาะไปตู้น้อยนี่ไปตู้น้อยก็บ่มีเงินซ้ำมาซื้อมาขลามไปเด้อว่ะ
หัวเราะชุ ตู้หน่อยบ่ชมปานใดดอกตู้หน่อย
อืม ถ้าต้นมังคลามนะไม่ตู้เตี้ยเหรอ
เรื่องขลามบ้างนึงยาล้อ
อืมถ้าต้นมังคลามเท่านั้นแหละค่ะ
ถ้าตอน
มังคลามบูดด้วยเนาะบัดเนาะ
ขลามบูดบ่แห้งดอกเจ้าติ
ว่า
อันมือสุดท้ายนะ
ไป ตอนนั้นยังกระบูดบูดได้
อืมอ่ะ
อืม
ช่วยแม่นแน่
อืม
บูดดีนะตัดปลาเล่ชื่อโดแต่กระบาบลาลึกทิมลึกทิมได้บนบูดได้
เออ
เพลงไม่จอยบ่เพลงไม่จอยบ่
นี่เขาขายเก่าวันเก่า
เอาไปอย่างเงี้ยๆเนาะ
อย่างนี้จะกินว่าสาหารชมเนาะ
ซื้อกินกว่าคือเขาซื้อเมื่อวานนี่นะ ทอนน่ะสิบพันน่ะมันก็มันก็แซ่บอยู่
แซ่บ
อันนี้เขาเฮ็ดสดเนาะเนาะเขา
อืม
ชดอยู่ในน้ำจะโลนี่ว่านี่ว่ามันจะชด
เขาขายมือต่อมือว่าเนี่ยเออ
โอ้ยอยาก
เนาะ
อ้าวมันก็บ่แม่นบังคลาบุญเฮือมันก็บ่คัก
สักมื้อให้ซื้อให้กินดอก เออ
แม่ว่าลานกระดาษกระดาษเป็น
โอ้ย
หัวหัวเราะไปตู้ว่าไปตู้อยากกินมั่งคารามันจงเฮือบูดนะ หัวเราะบอกว่า
หัวเราะ
มังกลามมุน
คือไปนอนรถอยู่ทางเพื่อนคุณที่ว่าแรงมาลำอยู่ที่ได้ไป
เออ เอาคืนมาให้กันนะเด้อเฮ้ยทึก เออ เออยันเป็นโทษแล้วน้อยเงินป้าบวยไปซื้อรถไถตายโคโลแล้วแม่จอย ไปขายยังเด้มาแทนเพิ่น จะทางมึงสักมือก่อนไปซื้อแล้วมันแหงทางแหง
คือไปนอนรถขับรี่เพิ่นรถเพิ่นหาบ่ได้แม่ง่ายมื้อนี้นะ
ปูไปดิเฮือนมึงพุ่น
เพิ่นมาหน้าทองเชื่ออะไรมื้อนี้ มึงบ่เชื่อแม่มึงนี่มึงสิได้พายน้ำตาให้อีดอกกูบอกแต่ละมื้อแต่ละวันน่ะ
เบิ่งแม่สิโอนช้าโอนช้าตุ่ม
มึงเฮ็ดก็ได้ มึงจะได้กินได้แหละหักคำจักมึงเฮ็ดใส่กูเว้า
อ่ามันกินแกงพวกม่วงชาบูมันตุ้ยได้
ที่ตุ้ยตายยังบ่เห็นว่ามันมานะนั่นบ่ตุ้ยนะ
อ้าวแล้วมันป่วยได้ตอนนั้นนะ
อ้ามันไปตุ้ยนึง
ตุ้ยยกคำอยู่พี่ ทั้งตุ้ยทั้งขาวคนอยู่ชูมาบัด
ติง ติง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 
ดูนี่ที่ตุ้ยหัวเจ้าทำได้หลาย
จ้ายิ้มหวานยิ้มหวาน เม
นี่
ห้องดูห้องดู
จัดได้เรื่องเพื่อนได้
เม
กี่กันเนาะ
เมเอ้ย เม เม
น้ำกูยังกูบ่อยอาบ ชิบมือจะได้มาถึงไปสูบยาใกล้นั่นได้
เม
บางเดือนก็ว่าเขามาส่ง
เม ห้องดู
สิ่งก็ไม่โทษถามเงิน
เม
มาส่งไหน
ส่งบ้านเอาไม่ได้ว่าเขาบ้านจำ
เม เม
ตาหัก
เมมี่อะไร
จังว่า
แม่มี่เพิ่นเอามือเช้านี่
ที่ใดได้ยินป้าเอาโทรใส่
ไปสิห้องแม่มี
ตัวเขา
แม่จะซื้อก็พอแล้ว
เมียส่ง
บ่แม่นส่งคนว่าลิ้นไผ่มัน เงินบัดเงินหลาย ลิ้นทั้งผัวเมีย
เอ้าผัวกับเมียมันสิจับกัน
ให้กันบัด
เดี๋ยวมานั่งใกล้กันกลัวเงินเลย
ให้กันแต่ว่ามันตีกันมันไหนได้บัดนี้นั่นจะเอามา อยู่ห่างกันก่อน เขาบ้านตะเซงเขาแล้วมาส่งคนบ้าน
เออ
มาแล้วก็จำตาเอา
ไปยิ้มไปเปยยิ้มไปเปย
ว่าจำตาเอา
ยิ้มเปยเปยยิ้มหวานนะลูกยิ้มหวานยิ้มหวานให้ได้ยิ้มหวาน
ลงมาประตูข้าวเดียวเราเอาเอาเงินตู้ละแสนนึง
ยิ้มหวา น ยิ้มหวา น ยิ้มหวานหวานนะกว่า
ว่าเสียงย่างย่างไปลงมา
ยิ้มหวานหวานนี่
เงินประตูแสนนึงมีเงินอยู่ได้เราจะให้ประตูแสนนึง ย่ามึงตายได้แล้วจะว่าได้เนาะ เราสิว่ากัน
จักเนาะ
จากอยู่ดิ
อะไร
ขี้ข้านเนี่ยขี้ข้านนำ ข้านั่งบัดข้านั่ง ข้านั่ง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 อ่ะอ่ะทูจาทูจาอ่า ทูจาเนี่ยทูจาเนี่ยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เอาอะไรไหม
อ่ะตบมือตบมือตบมือหากว่าเรากำลังสนุกก็ตบมือกันแปะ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 
ตบได้ไหม วิว
เอ๊ะดีใจบ่
วัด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 ดูตบ
จังว่าสิแห้งอยู่จังอื่นตะกี้ว่าแห้งวันที่
จ้า
โมเม
ตบมือก่อน
เมตู้ว่าวันที่มันชอบ
จ้า สำเจ้าแห้งแล้วมันชุกไวๆแหละ
แม่แล้วคนมันจะแห้งแล้วแห้งกำกำนั่งเลย
ถูก เจ้าแห้งอ่ะชุกไว้
อยากเที่ยวนะเจ้าบุพเพาแห้ก็ได้ ถ้าเจ้าเพียเกี่ยวเจ้าบ่เข้าแหกก็ได้
จำจำแหกได้มันชุกเนาะ
บ่แล้วเขาอยากเกี่ยวเขาแล้วอยากชุกไว้อยากกินเขา
เอาได้รับตัวจริง
มื้ออื่นสิไปซีข้าวจักบ่อื่นนี่ข้าวกินก็เบิดละ
ซุกเอาเอาโทว่านไปเอาน้ำซุกก่อนนะ
เนาะว่า ข้าวกินก็เบิดบาดนี้เฮ็ดอะไรบาดนี้ฮะ
อืมไปซี
ไปชี้
เอาห้ามมาเกลือเป็ดบ่เด้อเอามาเกลือไก่เด้อ
เกือบเป็นนางเด้อ
ถ้าถูกจะได้ห้ามเกือบเป็นไปซีแล้วมาค้ำบ่อยู่
ฮะ
ห้ามนั่น
บอกว่าไปชี้ต้องคำเด้อ
ลายกว่าเขา
เข่างามไม่ได้ไปใช้เปล่า
หักงามเขาน่ะก็สร้างอยู่ได้
บ่
เข่างามไม่ได้ล่ะ
เออ
งามเขาน่ะ
ฮะเจอข่าวห้าวยันบ่งามแล้วข่าวพันสิบเอ็ดจับ
เขา ได้งามบ่
เขาว่าชีวิตให้งามแล้ว
ข่าวฮักละ
อืม
ข่าวห้าน่ะฮัก
แต่อันนี้นั่นเป็นเรื่องสร้างมันบอกว่าไปเอาน้ำซุกมาสี
พ่อมึงกะอื่นฮื้อให้รับไปชี้แล้วมาค้ำอยู่แล้วบัด
เออ
งามทำเขา
เขาเห็นคือเราอยู่เพื่อน
อื่นฮื้อ เอาชิเบิดดีๆได้แล้วล่ะมือหลัง
เสียถามแล้วเนาะไม่ได้ถามเนาะ
คำเกลือเป็นคือสูนี่ฟ้าคักอะไรนั่นนะ
นี่ได้ใกล้ชิเบิดดีได้ คักคะแนน
อืม
ว่าอยู่ความลายมาใช่ว่าอยู่ไปเกลือไปเตียนได้คนน่ะก็ไปได้พอมีมีแต่ว่าบ่เคยได้
ฮะ อืม เขาวนให้ได้
กระสอบเช้าพันเขาว่า
ลุงกินน้ำลุงกินน้ำ
อยากได้กระตานะลูก
ข้าวพันเดือนสี่ด้วยแล้ว
อันนั้นได้เขาคุณเช้าหา
อยากได้กระตานะ
ข้าวหาได้หายลุงมึงมันอะกะ
แม่เอาเกี่ยวออกเนี่ยในกระตานะอีบ้านมันสิลงไปดิดนะ
เฮ้ย เกี่ยวมีว่าจะมีเกี่ยว
แล้วจะมาท่วงมาเกี่ยวเกี่ยวมีเลือดมากิน
พี่เอาไปเบี้ยนี่เด้ไปเบี้ยนี่นะ
โอ้ยเตะกล้องแม่กว่านะ
สูบยายังสูบกูยังไงนี่
เกือบแม่เกือบแม่เกือบแม่มาแม่ เออเกือบแม่เกือบแม่นี่นี่แม่ใช่นี่ ให้แม่ให้แม่
ว่า เออ เอากับไปจักเนาะ เพิ่นมาถามข่อยนั่น
มามามา มา มาให้แม่เด้อให้แม่เด้อให้แม่เด้อ
ไปใช้เพิ่นว่า
ไปเอากระตาให้เอากระตาไว้ลูกไป
เอามันก็เมื่อวานเพิ่นได้มาเกี่ยวเขามาแทงกิน
เอากระตาไว้
มาไม่กระตามาเอาไหม
ข่อยว่าเมื่อคือบ่เห็นเพิ่นว่าจักแล้วข่อยก็บ่จักว่าเฮิงเติบแล้ว
มาเอาไหมมาเอาไหม
เอาไป เอาไป
มาจะเกี่ยวเขา
เอากระตาไว้
โอ้ข่อยก็ว่าใช่
เอาแม่กระตานะ
มา
เอาไหม
โอ้
จักเรื่องหยังว่า
นี่
มาแม่ตัวเอิญมา
เรื่องหยังกะ จับหาสิจักล็อกเพิ่นว่าเพิ่นว่าซั่นแหละ
นี่ก็ได้ เอาไหมเจ้า
เออยามันดอกนางน้องดินนั่นแหละเออ น้องอีดินยามดอก
มันมักกระแทได้บิวเว้ยแบบนี้นะ
เออ
ฮะเก็บออกเก็บเข่าที่นะมากคือยังนี่
เออ
ให้น้องเฮ็ดให้น้องเฮ็ดลูก
จับก็จับหมดแล้วคำดูเขาพิษก็จับเพราะว่าใช่ได้ผลอะไร
ไม่ต้องแค่
เออเออเออผลอะไรหาอยู่ผลอะไร
น้องลิ้น
ไหน
น้องลิ้นกัน
ทุกที่เห็นกันแท้เมื่อนี่นะ
นี่ใช้น้องเก็บของยา
ให้ให้เอวิวแน่เอาให้เอวิวแน่เอวิวสิไปหน้าให้เอวิวเอาไปกินเด้
เรื่องเด็กเก่ง อืม
อย่างเมื่อยได้ค่ะ
เออค่ะ
เอาเมียน
อืม ไม่กล้วยใส่หมูนางไม่ได้กล้วยกูนะนางเพราะทันบ่กูนี่
พอดี
น้องแต่เครื่อง
ชิบปลายเครือชิบปลายวี
แม่นแล้วพอดี
ทันยังแม่นะแม่
เอาเดือนชามเนาะหัวช่องที่พอดีแท้
พอดีหมดเลย
กล้วยเครือได้นะ
เด้น่ะ
คุยค่ะ
เครืออันหักกะย่อนนะ
ชงนะเออ
เออ
ตัวนี้ก็ที่ออกปี
น้องเต้น
อย่ามาชุบว่าถามเครือไม่ได้
น้องแต่เครื่องเลย
โอ้มันบอกก็ถามเพื่อบ่สนุก
เท
เดือนชาม
เจ้าว่าเดือนนี้เดือนยังเดือนสิบ
เดือนนี้ก็เดือนสิบเอ็ดนาง
เดือนเก้าเนาะเดือนเก้าเดือนเก้า
อืมเดือนสิบเอ็ด
สิบเอ็ด สิบเก้ายังเดือนสิบเอ็ดแล้ว
เพิ่นเพิ่นหย่อเลยพาเพิ่นหย่อเลย
เออเดือนนั้นเนาะเดือนลาวเนาะ
วันบุญแม่ได้เยอะ
เพิ่นหย่อเดือนดาวเลย
จะจะชุบก่อนนะ
แต่ว่าว่าคันตัวใดมันนั่นก็สิบ่บังมันตัวใด
เออ
มันชุกแต่สิบักว่ะ
เอาบ่บักดอกบักนะมันหายใจมันชุบทะลุโดนน่ะบ่บักนะ ตัวนี้มันอาจจะออกปีนะตัวนี้นะ
แล้วก็
ดองมัน
มื้อเช้านี่พ่อยนางว่าสิเอากล้วยหอมมาให้จะจะปลูกกล้วยไข่อันนี้ เฮาแบบปลูกอยู่เฮือนแล้ววะ
กล้วย
ลูกย้อนแล้วนางเลย
กล้วยสามนั่นแค่เขาโทโทเขาบ่ที่เขา
ก็กล้วยทานีนะฉันอยากได้เอาไปปลูกอ่ะเมื่อเอาแล้วเฮือนเฮาน่ะซะเย็น
พอได้
ก็กล้วยตานีได้ ฉันอยากปลูกเออ
กล้วยตัวนี้ จักแล้วอยากลองมึงอยู่
กกมันได้เมื่อ เมื่อขุดเอาแล้ว
ที่บุญมีต้นอยู่บ่คนเราปลูก
เอาตาดูแล้วนะปลูก
พ่อยนางซับถิ่มซองชามต้นผู้มื้อเช้านี่
ชับมันเหี้ยกันนาง
เราว่ามันหก เจ้าอยากได้ก็เมื่อเอา
หืม
ก็กล้วยตานีได้
อืม
ปลูกกล้วยนี่ว่าสิได้กินใบ
คนว่าปลูกกล้วยตัวนี้นั่นบุญ
ใส่ใบ
ทำไปมันตีงนะบุญมีมันเนาะใส่หมด
มี
ถามเมืองพ่อยนางน้ำสีบุญมีอยู่บ่ <laughs> คือว่าบุญก็อยู่หัน
มีก็อยู่หันติ
มีก็อยู่หันวาสนาก็อยู่หัน
วาสนาก็อยู่หันเนาะ
ยันมีเยอะติ
เออ
อืม
จะใช้แล้วนี่ สิไปหน้าบ่
ไผ อย่าดึงออกมาอย่าดึงออกมาลูก
อื่นพุ่นแน่บ่แห้งเว้ยเอ้ย นั่งอยู่นอนอยู่มื้อนี้อื่นจังออกกำลังกาย
เออมือมัน
อืม อืมอืม
ลุกขึ้นลูกลุกขึ้น
ลุกขึ้นลูกหลานลุกขึ้นอืมมานำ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 เอิ้นทำบ่
ไล่ไก่เพิ่นน่ะ
คำว่า
ไกลแล้วนะ
มันขึ้นมันเข้มมือมันกัน ถ้ากันฮุบบนมือกันเนี้ย
เออฮุบมันแล้วเอาไปตังแล้วอืม
ของแล้วว่า วันที่สิบเอ็ดพังมึง
เฮ้ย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  เฮ้ย
เอ้ยช่วยว่าโทรมาแล้วไปเพิ่นว่าวันที่สิบได้ฝนสิตก เออกูบอกเขาอยู่นานแล้วกับฝนตกมียาบ่มากก็ยาเด้อนางเด้อบอกกูบอกเขาอยู่อ่ะ
เฮ้ยเป็นแข่งแดดแล้ว
อืมได้แล้วเห็ดกำอยู่ได้มันจอนอยู่
เป็นกรรม มาแม่มาแม่มาแม่ ไปไล่ไก่ไอ้เบิ่งสิเข้าสิสีกันนะ
ตกก็ตกบางบ่อนนั่นแหละ
โอ้ยอะไรกันจะไป
มันตกถึงบางบ่อน
มาพี่มาคุม
บ่ตกทางเฮาดอก
ผ้าเป็นได้ผ้าโทรศัพท์ตัวมีผลอยู่บ่มื้อนี้มื้ออื่น
ยังไปเบิ่งก่อน
มื้อนี้แล้วก็มื้ออื่น
คุณถูกคนเงิน
อืมเออเอาไม่ตู้ใส่อ่ะไม่ตู้ใส่เด้อ
บอกให้ขึ้นดีขึ้นดีบ่ดี
เพิ่นเพิ่นถอดเกิบนี่เพิ่นบ่ให้ถอด
ตู้ใส่แล้ว
ในเมืองโดด
อืมตัวบ่ได้ถอดได้ ให้ถอดบ่ได้ถอดได้ อืม อืม
เอาไปยัง
เฮ็ดเรื่องกระทางที่ทับหัวเพิ่น
นิ้วกระทังนะถ้าหัวน้องนะหาเอาไหมนะ
เบิ่งดูว่ากระทัง มาพี่มาเอาพี่
คิวสามเงื้อได้ปลูก
มาเอาพี่ไว้มาเอาพี่ไว้ลงมา
นี่กับปลูกวันเสาร์น้อยเดียวนี่
เอาไว้
วันวันเสาร์วันอาทิตย์ของเฮาตอนนั้นเฮาเว้าเนาะ
มีวันเสาร์กับวันอาทิตย์น้อยเดียวนี่
เออ
โอ้ยเขาเอามาฮอดแต่วันเสาร์อาทิตย์เชื่อว่าวันเสาร์อาทิตย์
ของกันของกันกันนั่นคือกันแต่ว่ามันเนี่ยมันบ่ตรง
คนนะ
อ่า
อืม
มีน้อยเดียวเขาเว่ากับบ่ได้มีหลาย
มีน้อยนึง
เราตอนนี้ยังสิมีแบบ
เอาไปใช้เลย
แบบมันห้ามเห็นบดชนะ
เอาไปใช้มา
มีก็แบบนี่
ว่าเอาไปใช้
น้อยนึง
เอามากเอาขึ้นใช้เหล้าเจ้าผู้วันนี้นางเลย
นี่แหละ จะหน่อยจะหลายได้
เอาไปใช้
เขาบ่ได้มีน้ำเหล้ามีเด็กน้อย
ของเฮาของเฮาก็ตอนนั้น
เอาขึ้นเบิ
มีของ
มีอยู่
ดเอาขึ้นเบิดนั่นนะ
ของ เอาขึ้นเบิดเพื่อนนี่แหละ
แล้วจะเอาลงสิ
แล้วเผื่อจะได้ปั่นกับเนี่ยครับตัวมีไปเกี่ยวจะได้ปั่นมาใช้ละปั่นขึ้นเหนือกูยังจะพื้น
พอแล้ว
รถมาค่ะคำว่า
พอแล้ว
ไว้มันจะมาใช้มาใช้
ตรงนี้จุดนี้เกี่ยวแล้วตรงเนินเกี่ยวแล้ว
คนที่แล้ว
ปั่นทางเขานี่ได้
เว้ย
ลงที่แล้วว่า
ตีเลย ลงนาวพี่เลยตี
เอาคนที่แล้วให้ปั้นที่สุดเสียงมือเนาะ
เลี้ยวไป
บ่
ไป
มาอะไร
หมูนักหมูนัก
เรื่องยากอีกเรื่องกันกัน
ไป
ตีเลย
มันก็สบายแล้วทำตัวแบบย่านมันตุ่ม
โค้ชไหน
ไปแต่ก็ตกหักคน
ตันทางเนาะยันตันทางก็ติดติดเตียงงูได้ที่
ว่าการชุดตัวเองได้เพื่องเรามากงเฮือนมือหนึ่งสองมือเขาหัน
ลุกไป
เอารถเขาปั้นขึ้นน้ำหมังมาเส
ได้แล้ว
วันนี้มันจะได้เพื่องนี้เนาะทำงาน
ไหนนะ
เออได้
เนาะ
แม่นแล้วบ้านนอกไปสะดวกเนาะ
อย่าไปลูกอย่าไป
เราหาปั้น
ก็ไม่ได้เถิงไงแต่ว่าน้อยก็ไม่ได้เถิงนะเขาเกี่ยวมันเขาได้ปั่น
ปาเตอร์เราไปเที่ยวไม่ให้พลัง เราเราไปเล่น
เรื่องนี้นะทางเขาก็เข้ากับปั่นก้อนมือ
เอ้า
ทาง
ตายอยู่บ้านเราก็ต่อ
ตามเงินบ้านบ้านเราเราว่าหลาย
อย่าพาน้องดินนะไม่ขวดนะมันสิถือกันเอาเนาะ
ย่างเลยได้ดีนะบ้านนี้
เมื่อเลยนะ
เก็บไว้ด้วย เก็บไว้ด้วย
ส่งลุงแต่เมื่อพวกมันได้
เมื่อพูดกันเลยเนาะ
เอาเมื่อพอไปกินกินอันนี้
เมื่อพูดกันเลย
แหวนไปเลย มาแก่งมาพาลุงไปถามแล้วไปยาแกะไปโอ้ไม่นี่แหละไปเก็บนี่เบิ่งก้อนไปเบิ่งก้อนเนี่ย เบิ่งเอาได้ไหม ใครอย่างมันบริหัวได้เบิ่งหัว
เกิดไม่ตู้นั่นนะอู้ยไม่ตู้นี่มันใส่เกิบใส่
เฮ้ย
เอา
เกะ
เอาได้ไหมไปใส่
เห็นกิ่งเดียวบ่ลูกบ่ เอาไปให้ไม่ตู้เอาไป เกิดไม่ตู้หูไม่ตู้หูหูจักบ่
ได้กินอะไรไหม
แล้วแล้วก็พักไหม
แล้ว
เอาไปให้ไม่ตู้เด้อ เบิ่งดูสิได้ย้อนบ่ไปให้ไม่ตู้ไปลูกไป
ใช้ผ้าผ้ามากูนั่งเป็นลมช่วงกูจะไปพันเอา
ไปเอาไปให้ตู้ไปลูกไป
ป้าที่อยู่
น่ะมันสิพออยู่บ่
เอาไปให้ตู้ไปนะเพิ่นบาเพิ่นบาของเราว่าว่านะ
ไป
นะเอาเกิดมาถีบใบให้แล้วไป
กระโดดนะ ลงบ่วะ
ของไม่ตู้เลยลูกของไม่ตู้เตี้ยเลย
ดีแหละคนรักหลาน
พุ่นละพุ่นละไม่ตู้ใส่
ก็
อ้าวแล้วก็เฮ็ด
เอาไว้เอาลง
มันมันมีก้านแล้วเนาะ
กันหน้าแข้งตัดไข่
เอาก้านเก่าอันนี้พอเคยเห็นอยู่ว่า
การเก่ามันพันถิ่นมาแล้วพอมึงจะเช็ดยังไง
บ้านนี่เห็นอยู่
อันนี้บ่
อืม
อันนี้
โมเมนโมเมน นี่อีกตัวหนึ่งนะ
จักอยู่ไหนเนาะมีแค่นึง
เขาเขาอยากเฮ็ดเขาอยากเฮ็ดอยู่
นะนะ นะ
อืม เดี๋ยวไปนั่งอยู่
เอ้า
ไป
เห็นแล้ว
อย่าไปนะเฮ้ย
อ่านี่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 
เบิ่งคือเดียวก็จื้อเดียวมันเป็นหนังสืออยู่
สบายดีปะดุง
เหรอ
มันสิเกี่ยวกับ
สบายดีปะดุง
เกี่ยวกับหนังสือ
<laughs>
อ้าวไป มันเป็นชื่อมันเป็นง่ายได้
เอาเป็นไรกันเมื่อแบบนี้ ว่าได้ไหมหัว
รู
อืม
รูรู ล็อกตัวไว้ก่อนล็อกตัวไว้ก่อน
อืมเอามาเมียนแม่ถุงยางไม่ทำน้ำทานใช่หนีนะคะเออเอามาผิดนะ
เอาแม่ตัวเก็บกล้ามโค้งใช่ละ
เก็บกับโกงใส่เด้อใส่ถุงมือเลยอ่ะค่ะ ใส่กับโกงมันพางเด้อนะ
พี่ใส่กับตาพี่
การซื้อเมื่อกี้นี่เด้
ตาตาแม่ไปแล้ว
เชือกมาใส่เลยโอ้ย
เอาเชือกกันนะเชือกกันอืม
ง่ายง่ายเชือกนั่นนะ
ใหญ่ก็จะเป็นยัง
เชือกยางน้อยหันมันยิ่งแน่
มันบ่มีเชือกยางน้อยเนาะ
เชือกพางบ่น่ะเชือกพางบ่
เออนั่นเออได้อยู่หรอก
ง่าย
ใหญ่พวกบ่ ทำยางก็นั่นพุทธิ
ใหญ่ปานใดนะ
เอาทำยางที่สม
อันนั้นเจ้าก็เจ้าก็ยังเอา
ไอ้ได้ลำจะพักอะไรกันยังไงเลย
อยากลงบ่น่ะอยากลงบ่
บึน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 
ไปใช่ปะ
ไปให้เอ้ยพาหุ่นจ้ะ
ไอ้คำผม
อ่าเรียบร้อย
เอาไหมนะ
เดี๋ยวนะ
อันไม่รู้หลัก
กูมานะ
ไปไปไป
โอ้ไปหาแม่ตู้เพิ่นนะ
กูบอกไปหากำโกงเด้อมาให้ป้าพ่อเด้อเด้อกำโกง
ไปไปหาเจ้า
เออไม่ไม่ให้น้องเลิกกำโค้งอ่ะเด้อ
หลายเด้อ
ไป
เอามาให้น้องน้ำในเลิกกำโค้งนะ
เออกูจะเฮียเนาะไว้อยู่จุด
ใช่ของกู
<laughs>
ของเขา มาจากกูเสียว
เพิ่นมาเอาของเขาเออของเขาของเขาเออเพิ่นมาเอาได้เพิ่นได้เพิ่นมาเอา อืม
ไปจะไป
กูได้ถ่ายดูเลยนะ
จับไก่บ่นะบ่เอาลูกบ่เอาบ่เอา
ลายลาย
บ่เอาตกเลยค่ะตก
เขาเป็นตอนนั้นเขาเฮ็ดกินไปแล้วไปแล้วเนาะ
ตกเลย ตกเลย
ชุ่มไปแล้วเลยไปเก็บโตเก็บชุ่มมันกินก็ไปเช้า กินก็ไปกินเช้า เช้าเป็นจะเทื่อ เอาเอาไปแล้วเอาเลยเขาชม เก็บเขาชมเขาเจ็ดคำ
ทำมันทำมันบ่
เด้น่ะนางเนี่ย
ทำมันบ่ตก
เขาไปสั่งไปกินไม่เอาอะ
มันเข่งแน่นาง
เฮ้ย ผมมีตลาดเน่านะ
หลานน้อยค่ะ
อยากหาบบ่อยากหาบเคลื่อนไม่เท่าน้อยบ่
บ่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 
หลานน้อยหาเก่งยับดิ
เออ
อ่ะ
เอาฮับฮับฮับ
นี่นี่
อีพ่อลืมไปจักนี่
ลืมแล้ว
<laughs> นี่หลานที่ช่วยแล้วนะ
เดี๋ยวพ่อ
หลานที่ช่วยหลานก็ได้
คุณไว้ให้ลุงคุณลุงเฮ็ดอยู่
มาพี่ดูมาพี่ พอตู้เราสิซักทักกระพลอยแต่ว่า
ลุงทักคอย
จะแต่เราลืมแล้วเหรอวะ
กินดีว่า ลืมแล้วจักกูก็ได้
อย่าลืมเนาะ
อ่าลืมแล้วเนาะเมียก็จะเห็นเลย
เอาอย่าไปจับเขาลุงเฮ็ด
ป้าไว้เห็นไหมไว้ป้าไว้เห็นปับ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 
เสื้อว่าเสื้อเสื้อมันเส้นใหญ่อะเจ้าเห็นยากบ่
ปับป้าไว้
ฮะ
มึงตบน้ำล่นฉลานนะแม่
มันสิเบิดจังซี่
เอาออกซะมันมันสิเบิดละ
มันขี้รู้มันก็ท้องเราอืม
อืมมันขี่ดื้อ
เอาไปนั่งเลยพายถ่าระบบไป
อืม
ไปลูกไป
อืม
อันนี้บักเต้น
โอ้
หนึ่ง
เกี่ยวเกี่ยวทุ่มเมียนซื่อได้
สอง
ฮะ
ก็เป็นทุกคนแล้วมันหัก
สาม
เกี่ยวก้นมันเนี่ยซื่อๆวะ
อืม
อืม
เอาเฮ็ดก็เป็นจักอันนี้
อืมอืม
เห็น
เป็นทุกคนแล้ว
เกี่ยวมันนี่คือ
ยังบ่เป็นตระกูลแล้ว
อืมอืม
จักตอกยังบ่เป็น
ขอบมันซื่อ
ส่งแล้วตัวอย่าไปส่งตัวก็เอารถแล้ว
ป้าป้าป้า
เออ
เอาแล้ว
ปะลูกหลับปะ
ของเขา
ปะ ของคุณตู้เฮ็ด
ไม่ใช่ของเฮา
อืม
ไม่ใช่ของเฮาที่กินเอากินเอา
ตะปืนเนี่ย
มัน
อืม
นี่นี่นี่นะ
ไปลงไปหาหน่อไม้เนาะ พอยนางยำไรยังหายเฮ็ดหน่อไม้ชมมันมันเบิดยามมันแล้ววะ
บ่เบิดแล้ว
ผมว่าต้องเฮ็ดได้กันมันเป็นนะ ไม่แก้นหาเบิดหลายๆบ่มีดอก
ที่อยู่นี่เนาะวะ
สองลบเลยอือ ทางนี้จะไปคล้องหาแกงบ่มีดอกหลายจะได้ก็สิหาทางพี่
มันบัดยามน้ำไม่กระโดดแต่บ่เฮ็ดก็ได้
น้ำแม่งก็บ่มีแต่เห็ดผง
บ่มีดอก
นี่แน่น้ำก่อน
ทางนี้ก็ไปคล้องหาทางนั้นก็ไปแก้นหา
บ่แล้วมันเนี่ยนะมันเป็นแม่มันเป็น
ส่วน
ปีหน้าก็ได้กิน
น้ำแม่พ่อบ้านนะถึงในนะครับเอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไล่ได้มาแล้วเว้ย
บ้านที่บ้านถึงเรื่องแล้วว่าแซ่บ
ถ้าสูงไว้ว่าสูงยังไงกันเนี่ย
ว่ามันใหญ่ดีนะเขาแซ่บอยู่แล้ว
ให้แล้วลงมาใหญ่จอยเอาให้แล้วไปนอน
มาหมามันสิกินยังไงลูกหมากกะทิน
สองลูกคนแรก
หมาไผสิกินหมากกะทิน
โอ้ยนั่งก็จะมาหนักก็จะนั่ง นั่ง
เขาเออ
ได้ดูข่อยได้เอาหมากกะเสกให้หมากินมันบ่กินดอก
โตพวกง่ายกว่าติ
ได้แล้วพ่อ ได้แล้วเอ้า
มาสิเอามื้อหนึ่งกินอีกก่อนเมื่อมันทำบ่ได้หนึ่งซับ
เอาแล้วลายอยู่หรอทั้งผม
พ่อเขาอยากเฮ็ดเด้เบิ่งนะ
เอาเห็นแล้วอ่ะ
เบิ่งนะ
อยู่แสงตาแม่พี่
เป็นอยู่แล้วบัดนี้อ่ะ
เบิ่งสิเพิ่งเฮ็ดก่อน
เดี๋ยวนี้จับ
มาพี่ได้เอาไปพูด
จับมา
เฮียมึงมาเมืองฉลาดเฮ็ดกระพ้อยไว้ลูกไว้
รอบ รอบ ที่ที่ที่
ได้กระดาษไป
ที่เราก็เกาะไม่ซื้อนะ
ฮึบฮึบ
โอ้ยกินไปน้ำเลยเลย
เอาไปทางกัน
บัตรบัตรที่เบิดบัตรเบิดได้สัก
รถเอาสมา
อ่ะไปเบิ่ง
ไปเว้นกับบ่ได้ไปหน้าก็คือเก่าแหละ
อีกเออลืมไหม ทำมันสิเบิด
บัดมันเบิดได้ก็กินซะอีก
กินใช่ไหม สิยากไหมล่ะ
เบิ่งแน่ลานกะ
จะเฮ็ดเบิดก่อน
เมื่อบ้านน้ำ
เนี่ย
มาพี่มาเบิ่งมาเบิ่งพี่มาเบิ่งพี่
จะตายกัน
เนี่ย
มาเบิ่งพี่เนี่ยเนี่ยมาเบิ่งผู้ดูทักพ้อย
พาหมอเมื่อส่งเมื่อตู้แล้วพาไปนะ
ทำให้มันงามกับ
ไป
หมอเมื่อไหม
เฮ้ยเขาเมื่อข้ามบุ
มันบ่แพงมันบ่ไป
ใครเล่ามาจีพังที่พา
โอ้มัน
บิวบิวกา
ไปทางอะไรน่ะห้องวิววิวแห้งย่างไปทางอื่นเลย เมื่อนั้นนั่นวิวไปที่มือทงน้ำประตูแห้งย่างขึ้นสตาใต้ขึ้นไปเด่นน้ำกับพระทัด
อ๋อแล้วมันอยากไป อยากไปหาผู้บ่าว
<laughs>
นี่ว่าเพิ่นมาอยู่ใช้เขาว่า ว่า หาผัวกันเถอะเพิ่นว่าได้ ประตูว่า
จักน้ำบ่อีหล่าสิจักน้ำบ่
เนี่ยเพิ่นใส่ชุดกระดอง ไปหาผัวเพิ่นว่า
อืม
เอาไปให้เราบ่าวตักน้ำบ่
เก่งได้ถูกเลยหน่อยก็จักทางได้เอง
ทางเน่าจักอันนี้ทางเน่าจัก
โอ้
เออ
โอ้
เกาะมันนี้
จ้าจ้าจ้าเป็น
แล้วก็
แล้วพอแล้วพอแล้ว
กินของมันเลย
มันก็ทางน้อยดิมาดิ
พอแล้วมันที่ทำโลกนะพอแล้ว
มันมัน